Hello ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะพิพิธภัณฑ์นะคะ ซึ่งที่นี่นะคะจะเป็นเขาเรียกว่าเรียกรวมๆเลยนะคะ จะเรียกว่าพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ ซึ่งตั้งอยู่ที่รังสิตคลอง 5นะคะ คลิปก่อนหน้านี้ได้อธิบายไปแล้วว่ามีกี่พิพิธภัณฑ์นะคะ ที่ตั้งอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมารีวิวตึกนี้นะคะ ชื่อพิพิธภัณฑ์ธรรมชาตินะคะ ซึ่งเข้าไปดูแล้วนะคะ ก็เหมือนกับเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มาบอกเล่าเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับการกำเนิดแหล่งธรรมชาติก็คือการกำเนิดพวกมนุษย์นะคะ พวกสัตว์นะคะ พวกต้นไม้ต่างๆ แบบนี้นะคะ ซึ่งเด็กก็จะแบบมีความตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นนะคะ ก็คือเด็กๆไป2คนนี่คือแบบวิ่งตลอดเวลาค่ะ คือเหมือนกับว่าฝั่งซ้ายเจอนี่ก็แบบตื่นเต้นเจอฝั่งขวาก็แบบวิ่งไปฝั่งขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปดูค่ะ แล้วคุณแม่ก็คือไปคนเดียวจ้ะ แล้วลูกไป2คนจ้ะ ลูกก็จะแบบแม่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 นะคะ ตลอดเวลาก็แบบโอ๊ยฉันจะอธิบายใครก่อนดี ซึ่งจากที่เคยได้ไปพิพิธภัณฑ์มานะคะ จะบอกว่าพิพิธภัณฑ์ทั้งหมดที่ตั้งอยู่ที่นี่น่าจะดีที่สุดแล้วค่ะ ดีที่สุดของกรุงเทพและน่าจะดีที่สุดของประเทศไทย อันนี้ส่วนตัวนะคะที่ได้ไปสัมผัสมา ก็เลยอยากจะแบบเอามาให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็อยากให้เด็กๆทุกคนได้ไปดูได้สัมผัสได้ไปเรียนรู้ ถ้ามีโอกาสอย่าลืมพาเด็กๆไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ก็จะมาอธิบายพิพิธภัณฑ์ต่อไปว่าพิพิธภัณฑ์อะไรและมีอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ